สวัสดีครับทุกคน เรามาพบกับช่องตุลันมู่ตู้อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาติดตามกันเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับที่จะไปชมวันนี้ผมมีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับคือเรื่องของก๊อกสุขภัณฑ์นะครับในบ้านเรา นะครับก็คือดูสภาพนะครับอันนี้ก๊อกของผมที่มันใช้งานมาแล้วมันจะไม่แวววาวมีคราบตะกันคราบหินปูนนะครับมันเกาะติดนะครับลองดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกบ้านครับใช้ไประยะหนึ่งนะครับคราบพวกนี้มันจะฝังแน่นคือล้างน้ำเปล่าผ้าเช็ดยังไงก็ไม่ออกนะครับ เนี่ยครับผม ลองดูเนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันเกิดจากคราบหินปูนของน้ำประปานะครับทีนี้ผมก็จะมีทริคดีๆมานำเสนอกันว่าถ้าเราจะแก้ให้มันกลับมาเงางามเหมือนใหม่ทำยังไง5นาทีครับไม่ยากก็เราก็ไปซื้ออุปกรณ์นะครับระดับแรกที่ต้องมีคือ ผมต้องไปซื้อน้ำยาขจัดคราบหินปูนมาก่อนนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับผมนี่ครับ ก็จะผสมน้ำนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งนะครับที่ คือของผมเนี่ยมันลักษณะของคราบตะกันเนี่ยมันไม่แน่นหนามากก็ผสมนะครับในอัตราส่วน3ส่วนต่อน้ำ1ส่วนนะครับแต่ถ้า ฝังแน่นมากเลยคืออาจจะใช้1ต่อ1นะครับหรือน้ำยาเพียวๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็มีประกอบด้วยนะครับ แปรงสีฟันครับผ้าแห้ง น้ำเปล่านะครับแค่นี้นะครับส่วนน้ำยาเนี่ยผมผสมแล้ว ผสมใส่ขวดนี้ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูกันนะครับ5นาทีเท่านั้นครับดูนะว่ามันจะใหม่จริงไหม นะครับผมจะฉีดเข้าไปนะครับ นี่ผมฉีดเข้าไปก่อนนะครับฉีดทิ้งไว้ แต่ละก๊อกนะครับ นะครับตามมาด้วยก๊อกนี้นะครับนี่ตะคันอยู่นะครับสภาพนะฮะ เห็นไหมครับผมจะลองฉีดดูนะครับ ฉีดให้ทั่วครับฉีดไปเยอะๆครับไม่ต้องกลัวมัน มาดูนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวก๊อกนะครับฉีดไป เยอะครับน้ำยาจะได้ทำความสะอาดพวกคราบตะกันออกง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับยังไม่ทันทำมาแปรงลงเลยครับ ก๊อกผมกลับมาใหม่นะฮะ เห็นไหมครับทิ้งไว้สัก1นาทีนะครับ ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แปรงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้คือน้ำยาได้สลายคราบหินปูนไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับผม ความใหม่เริ่มกลับมานะครับ เราจะทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง เราก็จะผมคิดว่ามันน่าจะได้เวลานะครับ นี่นะครับยังไม่ได้ขัดก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาไปสีฟันขัดนะครับ ผมคิดว่าไม่นานละผมจะเอาแปรงสีฟันขัดแล้วนะครับผมก็จะฉีดน้ำยาซ้ำอีกครั้งนะครับ นี่นะครับแปรงสีฟันผมก็จะขัด ตามซอกต่างๆนะครับที่หินปูนมันเกาะอยู่ นี่นะครับ ขัดด้วยแปรงสีฟันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ก๊อกต่อไปนะครับ ครับอันนี้คือขัดเสร็จแล้วนะครับ มาดูก๊อกต่อไปครับ ฉีดไปเพิ่มอีกรอบนึงนะครับ ใช้แปรงสีฟันเหมือนเดิม คลิปนี้ต้องขอโทษผู้ชมด้วยนะครับภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่เนื่องจาก ถ่ายมือนึงขัดไปมือนึงนะครับ ดูนะครับอันนี้ก็เหลืออีกก๊อกนึงนะครับที่จะเก็บงาน นะครับ ฉีดไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อมาชมนะครับ หลังจากนี้ไปยังมีขั้นตอนนี้หน่อยนะครับที่เราจะต้องจัดการนะครับให้ก๊อกมันใหม่อยู่อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรครับผม เราก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ราดลงไป นิดหนึ่งก็คือจุ่มน้ำเปล่าก็ได้ครับ ถ้าใครไม่คิดอะไรก็ราดนี้เลยครับ ราดเขานะครับแล้วเราก็แปรงถูอีกทีนึง เก็บทำความสะอาดนะครับ อีกสักรอบหนึ่ง นี่ครับราดไปนิดนึง ล้างน้ำยาออกนะครับล้างให้หมด ตอนที่ ราดน้ำนิดนึงครับ ล้างน้ำยาที่ลงไปเมื่อกี้นะครับให้มันออกให้หมดนะครับ คิดว่าเงางามและก็เหลือก๊อกสุดท้ายนะครับที่จะทำกันวันนี้ ราดน้ำนิดนึงเหมือนเดิมครับ ก็เอาแปรงสีฟันนี่แหละครับค่อยๆแปรงน้ำยาที่ค้างอยู่ออกให้หมด เสร็จแล้วนะครับขั้นตอน อันนี้ถ่ายกันเรียวๆนะครับไม่มีตัดต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็ราดขัดเสร็จผมก็ราดน้ำหมดเลยครับ เรียบร้อยทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผ้าแห้งครับ นะครับดูนะครับผ้าแห้งก็เช็ดเข้าไปเลยครับ ดูนะครับเช็ดกันไปเลย มาต่อกันที่ก๊อกต่อมานะครับก็เหมือนเดิมครับผ้าแห้งเช็ดไปนะครับ นี่ครับเช็ดให้เงาให้สวยให้ เงาเหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับน้ำยาตัวนี้เป็นไงครับ นี่นะครับนี่สองก๊อกนะครับไปดูก๊อกข้ามมานี้หน่อยในการตรงนี้ขอก๊อกนี้ก่อนดีกว่าเพราะตรงนั้นผ้าเราอาจจะเปียกหมดครับเพราะมันชิ้นใหญ่ ผมก็จะเช็ดมันนะครับเช็ดไป ความเงางามก๊อกฉันจะกลับมา นี่ครับก๊อกนี้สุดท้ายนะครับก๊อกสุดท้ายนี่ที่คนฝาอันนี้ที่วางสบู่นะครับก็จะเช็ดเขาหน่อยนึงหลังจากที่ใช้งานมาไม่ได้ล้างกันเลย ผ้าแห้งเช็ดเข้าไปนะครับ เช็ดถาดเช็ด ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็มาเช็ดกัน เช็ดซ้ำกันฮะหลังจากที่เขายังไม่แห้งดีนะครับผมก็จะเช็ดไปอีกรอบหนึ่ง นะครับลองดูนะครับ เช็ดซ้ำจากรอบที่แล้วนะครับ ทีนี้เขาแห้งสนิทแล้วเขาจะเกิดความเงาครับ นี่แห้งสนิทแน่นอนนะครับอุ้ย ผมเปิด <laughs> เพอเปิดน้ำโอเคขอโทษด้วยครับผมมา นะครับเช็ดเสร็จแล้ว ดูความ เงา before กับ after นะครับ ดู อันนี้คือสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเราก็จะขั้นวิบวับวิบวับเลยเห็นไหมครับแสงสะท้อน เห็นไหมฮะใหม่ จาก หน้ามือเป็นหลังมือครับ ง่ายๆครับแค่5นาที ก็คุณก็จะเห็นอย่างที่ผมเห็นนี่แหละครับ สภาพใหม่กิ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมครับสุขภัณฑ์แล้วก็จะกลับมาในห้องน้ำใหม่เหมือนเดิม นี่นะครับตัวต่อมา เห็นไหมครับของใช้แล้วทั้งนั้นครับอันนี้เอามาเช็ดมันล้างน้ำยาเอาครับ นี่นะครับ ก็ไม่นานครับ5นาที นะครับห้องน้ำเราก็จะมีสภาพกลับมาใหม่สมบูรณ์นะครับนี่ ครับเงาไหมครับ นี่ครับเห็นไหมของใช้แล้วมีคราบตัวนี้คือฝังแน่นนี้เอาไม่ออกนะครับก็คือเดี๋ยวต้องใช้น้ำยาแบบเข้มข้นแบบ ตัวมันเพียวๆเลยครับเนี่ยเห็นสภาพไหมครับ คราบตะกันเกาะแน่นเลยนะครับก็คลิปนี้ก็ใครถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็คลิปหน้ามีอะไรดีมาฝากกันนะครับใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาลองทำกันห้องน้ำนะครับจะกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับผมโดยไม่ต้องไปเสียเงินมานั่งขัดให้เปลืองแรงมานั่งขัดโอ้โหก็จะออกนะครับน้ำยาตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับผม ครับยังไงฝาก คลิปดีๆ อันนี้เอามาฝากกันท้ายคลิปนะครับอันนี้หลังจากที่ผมใช้น้ำยา อัตราส่วนคือเพียวๆและไม่ผสมน้ำนะครับคราบตะกันสีเขียวก็ออกครับออกไปหมดเกลี้ยงนะครับ นี่ครับตะกันอย่างที่ปลายก้นเขียวๆนะที่มันติดอยู่ผมก็ได้ขัดออกหมดแต่ยังจะมีคราบฝังแน่นในส่วนของ ที่มันกัดกินเนื้อโครเมียมนะครับผม อยู่ฝังอยู่บ้างแต่ก็ถือว่า ดีกว่าเดิมครับถ้าใช้ผงซักฟอกอย่างอื่นขัดคือไม่ออกนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชมถึงท้ายคลิปครับสวัสดีครับ ยังไงก็ขอฝากช่องTURUNMUTHUไว้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ